ลองขยับมาเวิ้งนี้ครับ ไปที่ไป ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะมาหาปลาด้วยนะเอ้แต่ได้หมึกสองตัวแล้วก็ต้อง ต้องหาหมึกให้ได้ให้พอจานอะ <laughs> โดนครับ มา เออนี่สายวิ่งเลยนะ ตัวที่สามครับ แหมนี่จับแบบเนียนๆเลยนะ นะครับตัวที่สาม อัพ ได้กินได้กิน เคลียร์ครับผมตัวที่สาม จอดโอ้ยพุ่งแรงจัง ตอนนี้จับเนียนๆจับเนียนๆ